แกะเส้นจากภาพจริง EP 13 มาวาดโรลเค้กแม่เสือสาวกัน ฟรี Procreate วันนี้ใช้บัตร Fascinate ค่ะ อยู่ในโหมด Drawing นะ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า มาดู texture ของตัว brush ค่ะ นี่เขาจะเป็นประมาณนี้นะ น้ำหนักตามแรงมือกดนะคะ มือเบาเส้นบางมือหนักเส้นหนานะคะ มาเริ่มวิเคราะห์โครงสร้างกันก่อนเลย ตัวโรลเค้กเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นวงรีค่ะ แต่ว่าไม่ได้วงรีที่สมดุลนะ มีความตัวด้านข้างเนี่ยเขาจะตกลงมานิดนึงค่ะ ตรงด้านล่างจะเป็นขีดเส้นตรงนะที่ติดกับพื้น มีหู มีหัวใจ มีหน้าเสือ มีลายเสือค่ะ ขีดเส้นแกนกลางก็จะพบว่าจมูกตรงกันนะคะ ทางด้านบนและด้านล่าง มาลองวาดจริงกันค่ะ วาดวงรีสองข้างค่ะ แล้ววาดเส้นตรงแบบนี้ วาดวงรีด้านบนแล้วขีดเส้นเชื่อมอ้อมวงรีทั้ง3วงเลยค่ะ เราก็จะได้ตัวโรลเค้กแบบในภาพเลยนะ วาดหูสองข้างเป็นวงรีค่ะ วาดเส้นแกนกลางเป็นรูปบวกนะคะ ตรงกลางวาดจมูกค่ะ แล้วก็วาดตาสองข้าง วาดวงรีด้านในให้ขนานกับวงรีด้านนอกนะคะ เป็นตัวครีมวิปครีมนะ เปลี่ยนสีนิดนึงค่ะ วาดจมูกเสือ วาดตา วาดลายเสือค่ะ วาดลายด้านข้างนะคะ ขีดไกลๆไว้ก่อนได้ค่ะ แล้วเราก็จะตัดขอบให้เข้มขึ้นนะ ใช้สีที่เข้มขึ้นค่ะ วาดตัวเส้นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวเส้นหลักของเรานะ มินเพิ่มความกว้างของตัวครีมสดเพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ ให้เขาดูมีความกว้างขึ้น ขยับตาเข้ามาใกล้อีกนิดนึงค่ะ เพิ่มคิ้ว เพิ่มหูให้เรียบร้อย เติมหัวใจด้านบนค่ะ วาดวงกลม2อัน แล้วก็วาดสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ วาดเส้นอ้อมเป็นหัวใจแบบนี้เลย เพิ่มความหนาด้วยค่ะ วาดขนาดไปกับตัวด้านหน้าเลยนะ เราก็จะได้ความหนาของแยมโร เพิ่มความหนาที่หูและความหนาที่ตัวเค้กที่เป็นรูปหัวใจด้านบนด้วยนะคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย มินจะขีดเส้นหนึ่งออกไปก่อนเพื่อจะดูว่าหนาประมาณไหน และมินก็จะขีดขนานกันแบบนี้เลยค่ะ สังเกตว่าหูเขามีความอยู่ตรงกลางด้านข้างของเค้กนะ มินจะลบลงไปค่ะ ให้เขางอกมาอยู่ตรงกลางแทนนะนี่แบบนี้ค่ะ ในเส้นร่างเราจะแก้กี่รอบก็ได้นะ ก็แก้ไปเลยวาดทับไปเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าลบแล้วเนี่ยตัวหูมันเล็กไปแล้วก็เพิ่มความโค้งขึ้นไปอีกนะคะ ให้หูเขาดูมีความอ้วนขึ้น ลองตัดเส้นจริงกัน สร้าง layer ใหม่ค่ะ ปรับเส้นร่างให้จางลงนะ ด้วยความที่บัตรนี้มีความหนักเบาหนักเบาตามน้ำหนักมือนะคะ มีนก็เลยจะลองตัดเส้นแบบที่มีความไม่ต่อเนื่องกันนะคะ ขีดเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้นะ หมุนให้เข้ากับข้อมือที่เราถนัดด้วยนะคะ เราถนัด วาดเส้นโค้งฝั่งไหนมากกว่านะ ให้เราหมุนกระดาษแล้วค่อยวาดค่ะ บางทีเส้นโค้งบางเส้นบางองศาเนี่ยวาดเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ดั่งใจค่ะ เราก็วาดหลายๆครั้งได้นะ ไม่ถูกใจก็กด undo แล้ววาดใหม่ค่ะ มันเป็นปกติมากๆที่เราจะวาดซ้ำๆนะ เพราะว่าองศามันไม่ได้ตามต้องการ สำหรับคนที่วาดรอบเดียวผ่านฉลุยแล้วสวยเลยก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะ คลิปนี้มีนก็ไม่ได้ตัดตรงส่วนที่วาดซ้ำออกให้ดูนะคะ เพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วนี่ก็วาดหลายรอบมากๆเลยนะ ถ้าไม่ถูกใจก็วาดใหม่อีก วาดไปตามเส้นร่างเลยค่ะ บางทีเราร่างออกมาเนี่ยกับภาพจริงเนี่ยวาดก็ไม่ตรงเส้นร่างด้วยนะ เหมือนตอนเราตัดเส้นแล้วรู้สึกว่าถ้าเราโค้งอีกนิดหรือว่าเพิ่มตรงนั้นตรงนี้อีกหน่อยแล้วมันสวยขึ้นค่ะ ก็แก้เลยก็แก้ตอนที่ตัดเส้นนี่แหละ ไม่มีอะไรตายตัวในการวาดรูปเลยนะ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการวาดรูปมีคิดว่าน่าจะเป็นการดูให้ออกค่ะ ว่าภาพรวมมันออกมาสวยหรือยังนะ มันทำให้เราแก้ง่ายมากๆว่าเราจะไปแก้ตรงไหนให้ออกมาสวยขึ้น เพราะบางทีเราวาดไปแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันสวยหรือยังเนี่ย ก็คือเรายังดูภาพรวมไม่ออกนะคะว่า แบบนี้มันคือสวยสำหรับเราหรือยัง เอาแค่สำหรับเราก่อนนะ เดี๋ยวไปพูดถึงสำหรับคนอื่นค่ะ เพราะว่าสวยของเรากับสวยของเขาก็ไม่เท่ากัน วาดแล้วรู้สึกสบายใจ วาดแล้วรู้สึกมีความสุข ก็วาดไปค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความสุขของเรานะ ถ้าเราวาดด้วยความสุข เวลาฝึกวาดเราก็จะมีกำลังใจในการวาดรูปต่อไปมากขึ้นค่ะ เติมแก้มรูปหัวใจให้ภาพดูตะมุตะมิขึ้นอีก เท่านี้เราก็จะได้โรลเค้กพี่เสือน่ารักแบบนี้เลยค่ะ คลิปลงสีมาลงให้วันเสาร์นะ ใช้บัตรฟรี Procreate เหมือนเดิมค่ะ มาระบายสีง่ายๆกัน เวอร์ชันนุ่มละมุนแบบนี้โบนัสพิเศษสำหรับนักเรียนในคอร์สสอนวาดขนมหวานละมุนเท่านั้นนะจ๊ะ ใครอยากวาดขนมแบบ step by step ตั้งแต่ขึ้นโครงสร้างลงสีนุ่มละมุนพร้อม trick มากมายมาเรียนด้วยกันได้ในคอร์สสอนวาดขนมหวานละมุนดูบทเรียนทั้งหมดได้ในลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ